คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลที่เราเห็นดวงดาวเป็นล้านล้านๆดวงนี้ โลกใบเล็กๆ ของเราจะเป็นที่พำนักแห่งเดียวของสิ่งมีชีวิตได้อย่างไร คำถามนี้ไม่ใช่แค่จินตนาการของคนช่างฝันอีกต่อไปแล้วครับ แต่ได้กลายเป็นหนึ่งในภารกิจทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในยุคของเรา Welcome to คนค้นโลก Explore the Cosmos Beyond Tomorrow รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการเทคโนโลยีอวกาศที่โลกต้องจับตามอง ต้องบอกว่ามัน make sense มากครับที่การค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกจะกลายเป็นวาระสำคัญ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การตามหามนุษย์เขียวตัวเล็กๆ หรือยานบินปริศนาแบบในหนังไซไฟอีกต่อไป แต่มันคือการพยายามตอบคำถามพื้นฐานที่สุดของมนุษยชาติว่า เราเป็นใคร และเราโดดเดี่ยวในจักรวาลหรือไม่ ภาพที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นก็คือ วิทยาศาสตร์ยุคใหม่ได้เปลี่ยนโฉมการค้นหาจากการคาดเดา มาเป็นการสืบสวนอย่างเป็นระบบ ด้วยเครื่องมือที่ทรงพลัง และหลักฐานที่จับต้องได้มากขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้มาดูกันครับว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้ภารกิจนี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันมีอะไรบ้าง ประเด็นแรกเลยคือหลักฐานที่อยู่รอบๆตัวเราครับ เราไม่ต้องมองไปไกลถึงกาแล็กซี่อื่นเลย แค่ในระบบสุริยะของเราเองก็มีจุดที่น่าสนใจหลายแห่ง ยกตัวอย่างเช่น ดาวอังคารที่เราเคยคิดว่าแห้งแล้ง แต่ตอนนี้พบร่องรอยของน้ำในอดีต และอาจมีน้ำใต้ดินอยู่ ดาวบริวารอย่างยูโรปาของดาวพฤหัส หรือเอนเซลาดัสของดาวเสาร์ที่มีมหาสมุทรน้ำเค็มใต้เปลือกน้ำแข็ง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอาจมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเกิดชีวิตได้ แม้จะเป็นเพียงจุลินทรีย์ก็ตาม นี่หมายความว่าส่วนผสมแห่งชีวิตที่เรารู้จักอาจไม่ได้หายากอย่างที่คิดในจักรวาล ประเด็นที่ สอง คือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดครับ คำถามคือแล้วเราจะรับมือกับความท้าทายในการค้นหาอย่างไร ตอนนี้เรามีกล้องโทรทรรศน์อวกาศอย่างเจมส์เว็บที่สามารถวิเคราะห์บรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะได้ เราสามารถตรวจจับก๊าซในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์เหล่านั้น และมองหาร่องรอยของ Biosignature หรือสารเคมีที่อาจบ่งชี้ถึงกิจกรรมทางชีวภาพ เช่นออกซิเจน มีเทน หรือฟอสฟีน ซึ่งบนโลกเราผลิตจากสิ่งมีชีวิต เทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้เราไม่ใช่แค่มองหา แต่กำลังวิเคราะห์ดาวเคราะห์เหล่านั้นในระดับโมเลกุลเลยทีเดียว และประเด็นที่ สาม ซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจมากคือ การเปลี่ยนแนวคิดของเราเองเกี่ยวกับคำว่าชีวิตครับ วิทยาศาสตร์ตอนนี้กำลังขยายนิยามของความเป็นสิ่งมีชีวิตออกไป ไม่ยึดติดกับแต่โมเดลของโลกอีกต่อไป เพราะชีวิตบนโลกอาจเป็นเพียงรูปแบบหนึ่งเท่านั้น อาจมีชีวิตที่อาศัยสารอื่นที่ไม่ใช่น้ำเป็นพื้นฐาน หรือใช้พลังงานจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่แสงอาทิตย์ การเปิดใจรับความเป็นไปได้ที่หลากหลายนี่เอง ที่ทำให้ขอบเขตการค้นหาเรากว้างขึ้น และมีโอกาสพบสิ่งที่ไม่คาดคิดมากขึ้น การค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกนั้น ถ้ามองในเชิงลึก มันคือมากกว่าความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงมุมมองของมนุษยชาติต่อตัวเองอย่างถอนรากถอนโคนเลยครับ มันจะกระทบกับปรัชญา ศาสนา วัฒนธรรม และโครงสร้างสังคมของเราในระดับพื้นฐานที่สุด ลองคิดดูนะครับว่าถ้าวันหนึ่ง เราได้รับสัญญาณหรือพบหลักฐานที่ชัดเจนว่าเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว ผลกระทบทางจิตวิทยาและระหว่างประเทศจะมหาศาล มันอาจจะรวมมนุษยชาติให้หันมามองตัวเองเป็นชาวโลกที่ต้องร่วมมือกันมากขึ้น หรือในทางกลับกันอาจสร้างความหวาดกลัวและความขัดแย้งก็ได้ ในเชิงเศรษฐกิจ ภารกิจนี้ก็ขับเคลื่อนนวัตกรรมสุดล้ำจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ วิทยาการหุ่นยนต์ วัสดุศาสตร์ และระบบสื่อสาร ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้หลายอย่างได้ย้อนกลับมาพัฒนาชีวิตบนโลกของเราอยู่แล้วครับ ต้องขอบคุณข้อมูลจากองค์กรชั้นนำอย่าง นาซา อี เอส เอ และวารสารทางวิทยาศาสตร์อย่าง Nature Astronomy ที่ทำให้เราได้อัปเดตความรู้ก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เหล่านี้อย่างต่อเนื่องครับ สุดท้ายนี้ภารกิจค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกสอนเราว่า ความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์นั้นมีค่า มันผลักดันให้เราก้าวข้ามขีดจำกัด และมองออกไปนอกหน้าต่างของบ้านหลังเล็ก ๆ ที่ชื่อว่าโลก หากคุณเป็น Space Geek ตัวจริง และอยากสนับสนุนเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดสมัคร Membership เพื่อเป็นชาวแก๊งเดียวกับคนค้นโลกนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ